สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรืองในธรรม แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ ขอเรียนเชิญท่านพระ
ขออนุญาตนะครับ
จะเอาเก้าอี้บางอย่าง
พี่วิรุณขวาหน่อยครับ
รายละเอียดนะครับซึ่งในวันนี้ ก็มีพระคุณเจ้ามาร่วมภัตกิจ จำนวน มากกว่าเมื่อเช้าหน่อย
ยาวะเทวะอิมัสสกายสัทธิยาปะนิสุปริยมจริยานุสหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิอังคามินวัญจะเวทนังนอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัจตาจะภาสุวิหารโรจา
อนิมนต์ฉันพระเถระที่รูปหล่อทั้งหลายโตนี้
กลุ่มนี้เป็น ใช่ พระราชมงคลวิเทศ กดดันหลวงตา
เอ๊ะทำไม มันบ่งบอกมัน
ไม่ใช่
มันบ่งบอกได้มันนั่งแต่ต้นหลายมือเลย
เรื่องผิดที่จะมานั่งนี้
มันบ่งบอก ครับแคนดิเดต
เราได้ทำเป็น โอกาสได้ ทำบุญทักษิณานุมา ไปช่วงหนึ่งแล้ว แล้วก็ในช่วง ใน ช่วงบ่ายเวลาตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไป เรามาร่วมฟังพระธรรมเทศน์ เจ้าคณะภาค 7นะครับ ก็ถือว่า เป็นพระสงฆ์ซึ่ง ดูแล ด้านการให้ พุทธศาสนิกชนได้เข้าใจได้นำเอาศีลห้าซึ่งเป็นพื้นฐานที่จะทำให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขพระเดชพระคุณท่านก็รับหน้าที่ดูแลทั้ง หรือว่า
ตาชี จากนั้นก็มีข่าว ประชาสัมพันธ์นะเกี่ยวกับ งาน นี่ก็ต้องขออนุโมทนาคณะเจ้าภาพนะไทยธรรมแด่พระสงฆ์สมณศักดิ์ จากนั้นก็มีคณะท่านเจ้าภาพ ที่ได้ถวาย
ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณ พระพรหมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7 ประธานโครงการขับเคลื่อน หมู่บ้านรักษาศีลห้า ของมหาเถรสมาคมโดยพระบัญชา ของสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณพระเทพ พุทธิวิเทศ ประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาพระเดชพระคุณพระเทพปริยัติมุนี เจ้าคณะภาค 11 และพระเถรานุเถระเพื่อนพระธรรมทูตทุกรูป ที่ได้มาร่วมงาน ธรรมสมโภช 91 ปี พระเดชพระคุณพระราชมงคลรังษีหลวงตาชีในปีนี้ ซึ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นพิเศษ คือพระเดชพระคุณผู้ที่เป็นองค์ แสดงธรรม ผมได้เดินทางไปกราบนิมนต์ ด้วยตนเองตามคำบัญชาของพระเดชพระคุณหลวงตา หลวงตาท่านระบุว่าปีนี้ขอนิมนต์ ท่านเจ้าคุณวัด ปทุมคงคามาเทศท่านว่างั้นพอดีช่วงนั้นก็ผมมีโอกาสได้ไปเมืองไทยพอดีก็ได้ไปกราบ พระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีก็รับ ให้มาแสดงธรรมที่วัดไทยดีซี แล้วก็ เดินทางมา2 รอบแล้วปีนี้นะครั้งนี้เป็นครั้งที่2ครั้งแรกเดินทางมาตั้งแต่วันที่6 พฤษภาคม เดินทางมา เปิดศูนย์ประสานงานโครงการหมู่บ้านศีลห้า ของสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา ที่วัดมงคลเทพมุนี รัฐเพนซิลเวเนีย แล้วก็จากนั้นท่านก็เดินทางไปร่วมประชุมสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา และงานการพระสีมาที่วัดสุทธาวาสริเวอร์ไซด์แคลิฟอร์เนีย แล้วท่านก็เดินทางกลับไปปฏิบัติหน้าที่เพราะว่าตอนนี้กำลัง busy กำลังยุ่งมากเพราะว่าโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าเนี่ยอยู่ในระยะที่3นะท่านมีระยะที่1ระยะที่2ระยะที่3คล้ายๆกับว่าเป็นการประเมินผลเป็นการไปตรวจเยี่ยม เพราะฉะนั้นท่าน เดินทางมาครั้งนี้ ได้ฝากงานไว้ลาเจ้าพระคุณสมเด็จวัดปากน้ำ ว่ามาปฏิบัติสารกิจเฉพาะเพราะรับนิมนต์เทศงานวันเกิดหลวงตาชี ก็เดินทางมา ท่านเดินทางมาลงที่นิวยอร์ก ผมก็ได้เดินทางไปรับ และก็ในคืนนั้นรู้สึกว่าเครื่องบินก็ delay อีก3 ชั่วโมง <laughs> เดินทางค่อนข้างทุลักทุเลแต่ด้วยหัวใจที่เปี่ยมล้นด้วยศรัทธาในพระเดชพระคุณหลวงตาอันนี้ท่านมาด้วยหัวใจจริงๆนะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณอย่างสุดซึ้งในความเมตตาของพระเดชพระคุณที่ได้มาโปรด พี่น้องชาวดีซี เพราะการทำบุญอายุวัฒนมงคลของหลวงตาชีนั้น เป็นการที่ทำให้เราทั้งหลายได้ทำบุญได้ร่วมบุญ ได้อาศัยพึ่งใบบุญของท่าน เราจึงมีโอกาสได้ร่วมทำบุญในวันนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณในเบื้องต้น และนอกจากนั้นเจ้าคณะพระสังฆาธิการที่เดินทางมาในระดับ ภาคก็คือเจ้าคณะภาค 11 คือพระเดชพระคุณพระเทพปริยัติมุนีเจ้าวาดวัดทองนพคุณ และก็พระเดชพระคุณพระ รองเจ้าคณะจังหวัด ชัยภูมิ วีระชัยสุนทรพระเดชพระคุณพระวีระชัยสุนทรก็เดินทางร่วมมาด้วยก็ถือว่าท่านเป็นเจ้าคณะพระสังฆาธิการที่ มีความสำคัญและเดินทางร่วมมากับพระเดชพระคุณอีกหลายรูปที่ประเทศไทยในครั้งนี้นอกจากนั้นก็คือพระสงฆ์ในสมัชชาสงฆ์ไทยนำโดยพระเดชพระคุณพระเทพพุทธิวิเทศประธานสมัชชาสงฆ์ไทยก็นิมนต์ท่านเป็นประธานจัดงานฝ่ายสงฆ์เป็นพระมหาเถระที่มีความเคารพนับถือในพระเดชพระคุณหลวงตา เดินทางมาทุกปีพร้อมกับท่านรองประธานรูปที่หนึ่งพระเดชพระคุณพระราชธรรมวิเทศเพิ่งลงเครื่องเมื่อเช้านี้ ภารกิจท่านรัดตัวมากนะ ท่านมีโปรเจกต์เยอะแล้วก็โครงการไม่ว่าแต่ในวัดนอกวัดนะท่านมีโปรเจกต์ใหญ่ ที่จะมีการสร้างมีการซื้อมีการ รณรงค์เพื่อที่ขยายวัดขยายโปรเจกต์ขยายโครงการท่านก็ค่อนข้าง busy นอกจากว่า ดูแลด้าน ฝั่งตะวันตกซึ่งก็เพิ่งมีการสอบบาลีสนามหลวงท่านต้องรับพระเถระผู้ใหญ่ ซึ่งผู้แทนแม่กองธรรมสนามหลวงเดินทางมา เปิดสอบบาลีของสำนัก สอบ สมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาที่วัดไทยลอสแอนเจลิสเพิ่งส่งพระเถระกลับเมืองไทยเสร็จก็บึ่งขึ้นเครื่องไม่ได้นอนไม่ได้หลับได้นอนอันนี้ก็มาด้วยหัวใจจริงๆท่านรองหนึ่ง รองสอง วัดพุทธรังสีไมอามี่ ก็ได้นำคณะญาติโยมโดยเฉพาะ มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์มีความรักความเคารพในพระเดชพระคุณหลวงตา เรียกว่าก็เหมือนกับพ่อเหมือนกับเคารพหลวงตาเราเหมือนกับเป็นพ่อที่เป็นทั้งผู้แนะผู้นำผู้ทำให้ดูแล้วก็นำพาวัดพุทธรังสีไมอามี่จึงมีวันนี้แล้วก็คณะญาติโยมกลุ่มรวมใจใฝ่ธรรมนะกลุ่มรวมใจใฝ่ธรรมคณะญาติธรรมไมอามี่นำโดยพิยุทธพิไก่ตลอดถึง คณะ เรียกรวมๆนะรวมใจใฝ่ธรรมก็คือคณะลูกศิษย์หลวงตาที่ประพฤติปฏิบัติธรรมก็ติดตามกันมา12ท่าน เมื่อคืนนี้เดินทางมาถึงก็ได้ร่วมสวดมนต์ไหว้พระและเมื่อวานเป็นวันปฏิโมกข์ก็ได้ร่วมฟังปฏิโมกข์มีความ ประทับใจซาบซึ้งใจได้มาร่วมบุญใน งานหลวงตาในครั้งนี้ และนอกจากนั้นก็ที่จะขาดไม่ได้ คือเจ้าภาพปีนี้ คุณหมอกรีธาอภิบุญโยภาสซึ่งเป็นลูกหลานคุณแม่เอวอภิบุญโยภาส ได้รับเป็นเจ้าภาพ จัดงานหลวงตาในปีนี้ก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณ และในการสร้างหอระฆังคุณแม่เอวอภิบุญโยภาสสำเร็จเรียบร้อยได้ทำพิธีถวายตั้งแต่ปีที่แล้วและปีนี้รับเป็นเจ้าภาพจัดงานหลวงตาของเราก็ถือว่าเป็นคณะกรรมการตั้งแต่ยุคเริ่มแรกยุคเริ่มต้นตั้งแต่วัดแรกที่ถนนเวเนวินูมาถึงถนนจอร์เจียแล้วก็วัดที่ถนนเลฮิลปัจจุบันนี้คุณหมอกรีฑาพิบูลโยภาสไม่เคยทิ้งไม่เคยละเลยหน้าที่ในการอุปถัมภ์ค้ำชูนอกจากนั้นก็พาน้องๆพาลูกหลานเข้าวัดและปีนี้ก็ใช้นามว่าคณะลูกหลานคุณแม่เอวอภิบุญโยภาสเป็นเจ้าภาพโดย เป็นเจ้าภาพหลัก นอกจากนั้นก็ต้องขออนุโมทนาคณะ ข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตนำโดยท่านทูตพิธานมานวพัฒน์ ได้ให้การอุปถัมภ์บำรุงสนับสนุนท่านติดภาระไม่ได้มาก็ให้อุปทูตมาแทนให้ผู้แทนมาไม่เคยขาดจริงๆแล้วงานปีนี้เริ่มตั้งแต่วันที่1มีการสาธยายพระไตรปิฎกนานาชาติครั้งที่1ในฝั่ง East Coast ก็คือทางฝั่งตะวันออกมีคณะสงฆ์นานาชาติเข้าร่วมสาธยาย10ประเทศได้รับความร่วมไม้ร่วมมืออย่างดียิ่งในปีนี้ถือว่าเป็นจุดสตาร์ทของคณะกรรมการ พุทธสมาคมแห่งสหรัฐอเมริกาหรือ The International Buddhist Association of America หรือ IBAA ซึ่งเป็นคณะกรรมการที่พยายามผลักดันให้มีการจัดวิสาขบูชาใน White House ในปีนี้ไม่มีโอกาสได้จัดเพราะว่ายังไม่ทันปีหน้าคงได้จัดแต่ประธานาธิบดีบารักโอบามาก็ได้เขียนสารแสดงความยินดีถึงพี่น้องชาวพุทธทั่วโลกที่มีการเฉลิมฉลองวิสาขะในช่วงเดือนพฤษภาที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นความร่วมไม้ร่วมมือผลักดันของคณะกรรมการ IBAA เพื่อที่จะทำงานร่วมกันของคณะสงฆ์ไม่เกี่ยวกับนิกายไม่เกี่ยวกับประเทศแต่ถือว่าเป็นพุทธศาสนาร่วมกันนั่นก็คือทั้งมหายานทั้งเถรวาทและวัชรยานร่วมไม้ร่วมมือกันและผลงานที่ปรากฏชัดในการสาธยายพระไตรปิฎกนานาชาติเพื่อเฉลิมฉลองอายุวัฒนมงคล 91 ปีของพระเดชพระคุณหลวงตาก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือตั้งแต่วันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 มิถุนาได้มอบสัมฤทธิบัตรได้มอบวุฒิบัตรให้กับคณะกรรมการทุกท่านและปีหน้าก็จะมีการสวดสาธยายพระไตรปิฎกอีก มีการ rotate ไปยังวัดเจ้าภาพอาจจะเป็นวัดลาววัดเขมรวัดเวียดนามวัดทิเบตวัดจีนแล้วแต่จะมีการประชุมปรึกษาหารือกันแต่จะต้องทำต่อเนื่องเพราะว่าเป็นการทำงานร่วมกันด้วยความเข้าอกเข้าใจนะเราต้องการ unity ต้องการ harmony และก็คือร่วมไม้ร่วมมืออันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับและนอกจากนั้นก็ขออนุโมทนาขอบคุณคณะกรรมการ IBC The International Buddhist Committee of Washington DC ซึ่งคณะกรรมการชุดนี้ทำงานจัดวิสาขบูชานานาชาติซึ่งปีนี้จัดที่วัดเวียดนามปีที่แล้ววัดไทยดีซีเป็นเจ้าภาพก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนกันไป rotate กันไป30 ปีมาแล้วที่จัดวิสาขบูชานานาชาติในเขตวอชิงตันดีซีเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณ ทุกท่านที่มีส่วนร่วมตลอดถึงเจ้าภาพอาหารและเครื่องดื่มนะได้ทำให้งานนี้ได้อิ่มท้องอิ่มธรรม คำว่าสมโภชแปลว่า บริโภคร่วมกันในจริงก็คือพุทธาคือการบริโภคการกินก็คืออย่างที่ภาษาฝรั่งก็บอกว่าไม่มี งานเลี้ยงที่จะไม่เลิกลาวันนี้ก็ถือว่าเป็นการสังสรรค์มาร่วมงานวันเกิดพระเดชพระคุณหลวงตามีการรับประทานอาหารมีการเลี้ยงอาหารหวานคาวแล้วก็เครื่องดื่มน้ำปานะไม่ขาดตกบกพร่องก็อาศัยศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการเข้ามาอุปถัมภ์บำรุงในครั้งนี้เพราะฉะนั้นก็ในนามของคณะกรรมการวัดไทยวอชิงตันดีซีในนามของศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงตาก็ขออนุโมทนาขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วม <clears throat> Ladies and gentlemen and most venerable, I would like to thank all of you to come and join the ceremony today. And we have Tipitaka chanting since the 1st June. Thank you very much for Chinese community today. Most Venerable Dhammadipa, one of the keynote speaker on the Tipitaka chanting, and Venerable Sagarananda. Thank you very much for coming. And also we have Indian monk from Gujarat, Bhante Sila. He fly direct from Gujarat to join the International Tipitaka chanting in Wat Thai DC and some other function in Washington area. And I would like to thank all of the committee and the organization in metropolitan area to join and come to Pay respect to the most venerable, the most senior among the one of the first pioneer of the Buddhist missionary, Theravada, Thai Theravada Buddhism from Thailand as Luang Ta Chi. He started to start the Thai temple in this area, the first Thai temple in Silver Spring in 1974, and until now he has the main or the one who try to get all of the people around here, not no sectarian at all, and he want to get together, work together. We have to work with harmony, unity, join hand, join heads, and join heart together, work together, walk together. So I would like to thank all of you to come and enjoy the ceremony today. And after this, we will have the teaching, Dhamma talk by the Most Venerable Phra Brahma Senabodi, the one of the senior monk from Thailand, who kindly accept the invitation and give Dhamma talk in the afternoon. So thank you very much. And next, please get blessing from the Most Venerable. Thank you very much. ขออนุโมทนาและรับพรเป็นภาษาบาลีเป็นลำดับสืบต่อไป
วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา ยันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโร
วิ
โค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ที ขายุโกภวะอภิวาทนาสิ ริสเน จังวุฒาปจายโนจัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง พระโต เทโร วันนโต ปฏิภาณ โตสุขัสสะตาตาเมธาวีสุขังโส อธิคาชติอายุงทัตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิปันโน ทีฆายุยสวะโหติยันทยันตุปปัญจติ ภวตุ สัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต
ครับก็ขอนิมนต์พักผ่อนตามอัธยาศัยแล้วก็ ร่วมฟังพระธรรมเทศนานะครับเวลา
โยมเข้ามานั่งด้วยกันนะ